ก็เหมือนเดิมค่ะ พอเราเคลิ้ม เขาล็อกเราเลย เขาเข้าด้านหลังเลยนะ แล้วก็ ทำแบบผู้ชายทำผู้หญิงอะค่ะ ที่ก้นเรา
พี่ผมผมเห็นอะไรดำๆอยู่ที่นอกบ้านนะครับเป็นเงาดำๆยืน ยืนมองอยู่ครับ
เดินไปชี้ดิ เขายังอยู่ป่ะท็อฟฟี่มองไปเลย
ยังอยู่พี่ผมไม่กล้าไปอะครับ
ท็อฟฟี่พาน้องไปดูสิ
เห็นไหมตรงต้นกล้วยดำๆเห็นปะเห็นปะเนี่ย
พี่หนูเห็น
เห็นไหม
เห็นอะไร
พี่หนูเห็นอะ
พี่ได้กลิ่นแล้ว
ได้กลิ่นไหม
ได้กลิ่นแล้ว
ได้กลิ่นใช่ไหมมาแป๊บเดียวใช่ไหม
มาแป๊บเดียวแล้วก็ไป
แล้วก็ไปใช่ไหมแต่ปาไม่ได้กลิ่นแล้วตอนเนี้ย
กลิ่นมาแล้ว กลิ่นพี่เดี๋ยวก่อน
อะไรอะไรอะไร
กลิ่นกลิ่นมาแล้วพี่เดี๋ยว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 
อะไรอะไร
ติ๊บก็แบบ อืมเดี๋ยวถ้าวันนี้ได้ยินเสียงอีกทีนะจะเปิดประตูไปห้องน้ำเลย
ไม่กลัวเหรอ ไม่กลัวฮะ
มันทุกวันน่ะอยู่มาเป็นเดือนๆแล้วมันทุกวันน่ะ ก็ติ๊บก็นั่งรอ นั่งรอเลย
โอ้โห
ปุ๊บเสียงมาปุ๊บติ๊บเปิดประตูเลยปึ๊บ
เฮ้ย
เสียงทุกอย่างหยุดหมดการอาบน้ำที่เกิดขึ้นเป็นกิจวัตรทุกวันทุกวันวันนั้น ไม่มีต่ออ่ะคือเสียงมันหยุดอยู่แค่นั้นอ่ะ
พื้นไม่มีร่องรอยของน้ำอะไรไม่มีเลย
ไม่มีน้ำไม่มีค่ะไม่มี